คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกัน อันนี้เนี่ยตั้งตัวไม่ติดหรอกค่ะ เพราะว่าคนที่หลอกเนี่ยก็คือลูกสะใภ้
อืม โอ้โฮ
ที่ไว้ใจกัน แล้วลูกสะใภ้คนนี้แต่งงานอยู่กินกับลูกชายเพียงแค่ ห้า เดือนแล้วหย่าไป
อืม
แต่ลูกสะใภ้คนนี้แสบจริงๆ โกงเงินเสี่ยเมืองอุดรธานี คือเสี่ยศักดิ์เนี่ยค่ะอายุแกแปดสิบแล้วนะ
คุยเช็คคุยอะไรมาใช้หนี้ใช้สิน
ครับ
แกโดนสะใภ้โกงไปสิบสี่ล้าน
ปีหกแปดลงประจำวันไว้แล้วเนี่ย
โอ้โฮ
จริงๆศาลตัดสินให้จ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ชื่อเราเนี่ยไม่ได้ฟ้องไม่ได้คือว่าเขามอบอำนาจให้เราไม่ได้
ครับ
แต่สะใภ้บอกไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
คือว่า มันมีใบตกลงประสานว่า
โอ้โฮ
โอ้โห
อนุญาตเนี่ย
เจ็บจี๊ดเลย
เรา
โอ้โห
ตรงนี้แหละ
เราไม่มี
เสี่ยศักดิ์บอกปวดหัวเลยทำยังไงดีก็เลยหอบหลักฐานต่างๆ
เราไม่มีผม ผมว่าแสบๆหลายคำเหมือนกัน
เข้าร้องผ่านสื่อหวังพึ่งสื่อมวลชนนะคะ เป็นสื่อกลางหน่อย
ลาน ถึงห้าปีเหลือ
อ้างว่าถูกคนที่ชื่อทรายเป็นอดีตลูกสะใภ้ทรายอายุ
ทีนี้ทนายมันบอกว่า
สี่สิบเก้า ปีแล้วนะคะ โกงเงินไป สิบสี่ ล้านบาท ศาลตัดสินแล้วว่าอดีตลูกสะใภ้เป็นฝ่ายผิดให้ผ่อน
ผมว่า
อืม
จ่ายพ่อตาตั้งแต่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพ่อ
แสบๆหลายคำเหมือนกัน
ครับ
สามีอ่ะพ่อสามีจ่ายแต่ หกห้า
อา
จนถึงทุกวันนี้เสี่ยศักดิ์บอกยังไม่ได้เงินคืนสักบาทจากลูกสะใภ้
เออ
ที่คับแค้นใจก็คือไปทวงตีหน้าหมื่นบอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหนูไม่มี
สิบห้าล้านมีหลักฐานเนี่ย มันมีเช็คอีกสองแสนสี่ห้า
อืม
ให้
ใบนะ
ครับ
เสี่ยศักดิ์บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวเองทำธุรกิจที่อุดรธานีนะคะ
ตอนนี้ไม่ใช้คืนสักบาท
มีทั้งค่ายมวย
ไม่มีสักบาท
อู่ซ่อมรถ ค้าทองคำแท่งค้าไม้ คือร่ำรวยอะแหละ ธุรกิจแกดูสิ
อืม
หน้าจอเพียบเลย มีที่ดินอาคารพาณิชย์ หก คูหา ตัวแกมีลูกสามคนก็โอนอาคารให้ภรรยาให้ลูกแล้วก็ให้หลาน ปี ห้าห้า ลูกชายคนเล็ก สี่สิบเจ็ด ปี แต่งงานกับทราย ทรายซึ่งเป็นอดีตสะใภ้คนนี้ค่ะ
ครับ
ฝ่ายหญิงก็มาขอให้ช่วยเหลือเรื่องเงินทุนในการบอกว่าจะสร้างโชว์รูมทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์ ในความเป็นพ่อเนาะเห็นว่าลูกชายกับสะใภ้อยากจะตั้งตัว
อืม
อยากให้ลูกมีครอบครัวที่มั่นคงเติบโต ก็เลยแกใจใหญ่มากนะ
ครับ
ยกอาคารพาณิชย์ให้ไปจำนองกับธนาคาร
เออ
ครั้งแรกเนี่ยเสี่ยศักดิ์บอกก็โดนหลอกละ อ้างว่าจำนองได้ หก ล้าน จริงๆเนี่ยไปจำนองกันได้ เก้า ล้าน
อ้าว
ส่วนต่าง สาม ล้านไม่รู้อยู่ไหนอ่าหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ต่อมาในปีเดียวกันค่ะ อดีตลูกสะใภ้พาลูกชายมาอ้อนอีก บอกพ่อไม่พอต้องเอาเงินไปจ่ายค่าก่อสร้างสาขาที่สปป.ลาว หนึ่ง ล้านบาท พ่อก็เอารักลูกขายทองคำแท่งที่เก็บมาทั้งชีวิตให้ลูก ได้เงินมาเกือบ หนึ่ง ล้าน นี่กลายเป็นชี้ช่องให้อีกฝ่ายเริ่มโกงมากขึ้นได้ใจแล้วนะคะ
อืม ครับ
อ้างว่าอีก พ่อล้านเดียวไม่พอต้องใช้ ห้า ล้าน วางประกันในบัญชีเพื่อซื้อขายรถหรู
โอ้โฮ
สาม คัน คันละ หนึ่ง ล้าน ความที่อยากจะได้เงินเก็บไปทำธุรกิจอีก สอง ล้าน คุณพ่อก็เลยบอกว่าครั้งนี้ให้ทำสัญญากู้ยืมละกันใช่ไหมคะ
อืม
จะได้มีหลักฐานฟ้องเอาผิด พ่อก็น่าจะเริ่มสังเกตละ
เริ่มสังเกตได้แล้ว
ว่าวงเงินมันสูงขึ้นสูงขึ้นละ ทีนี้เสี่ยศักดิ์ยังบอกว่าพฤติกรรมลูกสะใภ้คือเขาไม่เคยรู้เลยว่าลูกสะใภ้กับลูกชาย เอาที่ดินสี่แปลงไปจำนอง กระทั่งความแตกตอนปี
อืม
หกสิบ นะคะ เพราะคุณพ่อเนี่ยจะนำที่ดินหนึ่งในสี่แปลงไปขาย ปรากฏตรวจสอบเอ้าที่ดินเป็นชื่อของลูกชายถูกจำนองสี่แปลงแล้ว
อา
แล้วสองคนนี้จดทะเบียนหย่ากันแล้วอีก
ครับ
แต่งงานกันได้ห้าเดือนหย่ากันแล้ว ฝ่ายหญิงบอกต้องหย่าค่ะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาการเงินไม่อยากให้ถูกยึดทรัพย์ไปทั้งสองคน
อืม
นี่
ออกอุบายอย่างงี้
อ่าแต่หลังจากนั้นสะใภ้ที่สุดแล้วหอบของหนีออกจากบ้านไปเลยค่ะ
แต่ทุกอย่าง เขามีเรื่องนี้คือแตก อืม แตกก็คือเราโฉนดแปลงที่แปลงที่ ชื่อของลูกชายนะ
ที่โนนสูง
เออที่โนนสูงนะเอาไปขายให้คนหนึ่ง
อืม
ตกลงไปโอน ไปโอนแล้ว พอได้บัตรคิวปั๊บก็บอกพ่อ ไม่ใช่ใบเดียวได้เนี่ย เขาอายัดตั้งสี่ใบหมดเนี่ย
อ๋อ
เอ้า อายัดได้ยังไงล่ะโฉนดเราถืออยู่อะ โฉนดผมถืออยู่ในตู้เซฟนะอยู่ด้วยกันอยู่นะตอนนั้นนะ
ครับ
ผมบอกทำไมพวกเองทำอย่างนี้ทำอย่างนี้หมายความว่าไงเอาสี่ล้านมาจากไหน ใครเป็นคนกู้
อืม
ตัวมันบอกตัวเขาบอกว่า ไอ้ลูกชายเราคนอยากได้เงิน
ครับ
ให้มันไปกู้ สิบห้าล้านน่ะมีหลักฐานน่ะ
ครับ
มันมีเช็คอีกสองแสนสี่ห้าใบนะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช้คืนสักบาท
ไม่มีจักบาท
แล้วไปอยู่ที่ไหนนั่น
มันอยู่นี่แหละอยู่แถว รอบเมืองนี่แหละ
อ่ะเสี่ยศักดิ์ก็เลยฟ้องร้องอดีตลูกสะใภ้เรื่องเงิน ห้า ล้าน แล้วก็เงินส่วนอื่นเท่าที่มีหลักฐาน
ครับ
เท่าที่มีหลักฐานทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบสี่ ล้าน จน เก้า ธันวาคม หกห้า ค่ะศาลตัดสินไกล่เกลี่ยทำสัญญาประนอมหนี้กันก็ให้ผ่อนจ่ายเดือนละ แปดหมื่น จนถึงวันนี้ตั้งแต่ หกห้า เนาะจนถึงปีนี้ยังไม่ได้เงินสักบาทเดียว
อืม ครับ
แล้วฝ่ายอดีตลูกสะใภ้อยู่ดีมีสุขเนี่ยเสี่ยศักดิ์บอกมีธุรกิจในอุดรธานีใหญ่โตที่แค้นใจคือไปถามบอกคืนเงินมาหน่อยลูกสะใภ้บอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไอ้คำนี้เจ็บปวดมาก
โอ้ อืม
เสี่ยศักดิ์บอกจริงๆแล้วถ้าลูกสะใภ้เป็นคนดีนะผมมีให้มากกว่านี้อีก
นั่นสิ
ไม่ใช่แค่ สิบสี่ ล้านนะแล้วก็ตัดสินใจเอาเรื่องออกมาแฉเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเจอแบบแกแล้วอยากจะเอาผิดลูกสะใภ้คนนี้ให้ได้ค่ะ
ใช่ นี่คือเฉพาะแค่มีหลักฐานนะ ยัง สิบสี่ ล้านเลย เพราะว่าเมื่อกี้ลองนับดูแล้วเนี่ยมันเกินกว่า
มันเยอะกว่านี้
สิบสี่ ล้านแน่นอน
ใช่แล้วลูกชายด้วยเนาะลูกชายก็ต้องออกมาช่วยคุณพ่อตามหาหนี้เหมือนกันนะ
นั่นสิ เออ